เพื่อความป้องกันความ
แมวกลัวอะไร กลัว ดีๆเขาเรียกว่าแต่งตัวหรู กดมานี่ ตั้งแต่ช่วงหลังเบรกนี่ตั้งสติ แล้วมีไหม ก็ไม่รู้ โหล อ่ะนะครับ
รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุข ในนามของคณะเจ้าหน้าที่และ
สมัครนะครับหรือ เรียกว่าเครือข่ายสุขภาพของเกาะสีชังนะครับก็คือทางคณะอสมของเรานี่แหละนะครับ ครับซึ่งสจปิ๊งก็ก็เป็นสจอยู่ในพื้นที่นะครับเห็นอยู่คนเดียวก็เลยจากหลายอำเภอเลยนะครับ ท่าน ประธานเกาะสีชัง นะครับทางประธานยุพินของเรา นะครับก็นะครับ หลังท่านสื่อมวลชนด้วยนะครับแล้วก็ทางท่านผู้มีเกียรติทุกคนที่มาร่วม ชื่อของในการทำงานของของคณะของเราก็คืออสม เอ๊ะ ทำไมของเกาะสีชังเนี่ยประธานยุพินขอนายกตลอด
กลางแดดจะเป็นสนามบอล
อ่าธรรมดามันต้องไอ้ลมธรรมชาติอันนั้นอยู่ที่เทคนิคแล้วนะ ต้องเผื่อทิศทางลม ก็
เจ้าหน้าที่และผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พิธีการเปิดคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เป็นประธานใน
โรงพยาบาลเกาะสีชัง ดิฉัน นางสาวอนันต์เกาะสีชัง ซึ่งดิฉันขอกล่าวถึงที่มาของอาคารให้บริการดูแลรักษาผู้ป่วยยาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี จนถึง
เกาะสีชังนะครับ คณะผู้บริหารในในส่วนของอำเภอเกาะสีชังทุกท่านนะครับผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับคุณครู นะครับทาง ทางตำรวจนะครับแล้วก็ในส่วนของ ทางผอ.กอง สาธารณสุขด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับของกองสาธารณสุขนะครับ ทางผอ.กอง สาธารณสุขด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับของกองสาธารณสุขนะครับ เกี่ยวกับ อาสาสมัครนะครับเกี่ยวกับแกนนำสุขภาพของชลบุรีต้องเรียนกับทุกท่านนะครับว่าทางผมเองและก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญ กับ
เดี๋ยวถ่ายรูปลงอีกรูป
ตอนไม่ได้สอนเช้า
ยกมือก็ได้จากอบจเหมือนกันค่ะแล้วปีนี้ก็ขอไปก็จะเยอะ
ใช่ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุที่นี่จะเยอะแล้วก็
ยกมาเคยทางการภาคกี่คน
สองคน
สองคน
นักกายภาพ
ประเภท นักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเนาะ
ท่องเที่ยว มีบ้าง